สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO Toys อีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน DXF Frankie กับตัว Grandline Men นะฮะ เวอร์แปดนั่นเองก็คือตัวจาก Wanokuni นั่นเอง อันนี้จะเป็น Frankie นะฮะอันนี้หน้ากล่อง ด้านข้าง ด้านหลัง ตัวนี้จะมาคู่กับชอปเปอร์นะ นี่อีกข้างหนึ่งชอปเปอร์จะเป็นเหมือนตัวรีออกมาอีกรอบ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง มา มาแกะดูข้างในกันดีกว่า ชึบชึบชึบ อ่าด้านในนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ชึบชึบชึบ อ่า อันนี้ก็คือจะมาเป็นลักษณะของถุงถุงเดียวมาเลยอ่าก็คือมีฐานหัวครึ่งบนแล้วก็ครึ่งล่างนะฮะครึ่งบนโคตรใหญ่เลย นี่ มาเดี๋ยวเราแกะดูข้างในกัน ชึบชึบชึบ อ่า ตัวครึ่งล่างนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จะไม่ได้มีไฮไลท์ส่วนไหน นะฮะก็คือจะเป็นตัวแฟรงกี้ที่เสริมเหล็กเนี่ยตรงกลาง ขาลงมาเลย นะฮะแบบนี้ตัวกางเกง ก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้ คราวนี้ครึ่งบนเอาเนี่ยหนักสุดเลยฮะตัวนี้ น้ำหนักค่อนข้างหนักเลยนะฮะตัวนี้แขนก็จะใหญ่ๆตามแบบฉบับของในมังงะเลยนะฮะแฟรงกี้ นี่มือเขาก็จะใหญ่ปึกปักปึกปักเลยนี่แบบนี้ นะฮะ ครึ่งหลังอ่ะเขาจะนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ นะฮะส่วนต่างๆทำมา อันนี้ก็จะเป็นหน้านะฮะก็จะเป็นทรงผม ตามฉบับของภาควาโนะเลยนี่ ชึบอาจจะมีเป็นเชือกผูกอยู่บนหัวฮะช่างไม้นะฮะ ฐานก็คือจะเป็นฐานดำปกติ นี่จะเป็นเดือยสองเดือยขึ้นมาให้นะฮะอันนี้ โอเคเรามาประกอบกันดูเลย ยิงแฟรงกี้นี่เป็นตัวที่ซื้อตัวไหนก็ คุ้มที่สุดนะ ตัวใหญ่ อ่ะตรงนี้ใส่เรียบร้อย หน้า อ่า โอเคเป็นอันเรียบร้อยนะฮะตัวก็คือจะเป็นแบบเหมือนครึ่งบนใหญ่ๆครึ่งล่างก็จะเล็กๆลักษณะแบบนี้เลย นะฮะ นี่ รายละเอียดก็มีโอเคอยู่นะฮะมีเป็นสัญลักษณ์ของเสื้ออยู่ด้านล่างนิดนึงนะฮะรายละเอียดเก็บส่วนต่างๆถือว่าโอเคเลย นี่ โอเคเดี๋ยวเราใส่ฐานประกอบไปดูเลย นี่มาเดี๋ยวเราหมุนให้ดูช้าๆนะฮะ อ่า อ่าแฟรงกี้ก็จะคือจะยืนท่าทางลักษณะแบบนี้ ชึบ นี่ อ่า ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ความสูงนะฮะของแฟรงกี้เนี่ย มันจะอยู่ที่ ยี่สิบ เซน นี่จากฐานนี้ถึงปลายผมตรงนี้นะฮะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนก็ถือว่าน่าจะใหญ่สุดในกลุ่มของ DXF ลายนี้แล้ว อ่าเพราะตัวอื่นจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด โดยประมาณนี้แฟรงกี้เด้งขึ้นไป ยี่สิบ เลย อ่ารายละเอียดก็ตามที่โชว์ให้ดูเลยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวของภาควาโนะน่าจะออกมา เกือบเกือบครบแล้วมั้งของภาคตัวผู้ชายอ่ะ อ่าถ้าขาดน่าจะขาดจินเบตัวเดียวเลยนะแต่ตัวอื่นมา ครบแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด นะฮะอันนี้คือใครชอบก็เก็บครบของลายผู้ชายแล้วผู้หญิงก็ครบแล้วนะน่าจะออกมาครบของ กลุ่มหมวกฟางแล้วมั้งเก้าตัว ครบแล้วครบแล้วครบแล้วอันนี้เวอร์แปดแล้ว โอเคนะฮะอันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูกันอีกตัวหนึ่งนะฮะกับตัวแฟรงกี้นั่นเองจากงานของ DXF Grandline Men นะฮะ Wanokuni เวอร์แปดนั่นเองถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO Toys ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ